สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องTIDBOYนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอผัดกระเพราทะเล สิ่งที่ต้องเตรียมมีอะไรกันบ้าง หนึ่ง พริกกับกระเทียม พริกกับกระเทียมนั้น พอเราเตรียมมาแล้วเราก็เอาไปตำให้ละเอียดแบบนี้ครับ นี่ครับ พอเราตำให้ละเอียดก็แยกเอาไว้ก่อนนะครับ แต่ไม่ต้องละเอียดมากนะครับ เพื่อให้ความสวยงาม แล้วจากนั้นเตรียมกุ้งกับปลาหมึกแบบนี้เลย พอเตรียมเสร็จแล้วก็เตรียมกระเพราที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกระเพรา เอาละ พอเตรียมเสร็จแล้ว เราก็แยกเอาไว้ จากนั้นตั้งเตาเลยนะครับ จากนั้นเทน้ำมันลงไปนะครับ รอจนกว่ากระทะเราจะร้อน แบบนี้ครับ นี่คือการคนเทน้ำมันเพื่อให้น้ำมันมันทั่วทั่วกระทะครับ กลิ้งไปกลิ้งมาแบบนี้ รอจนกว่ากระทะจะร้อนนะครับ จากนั้น เราค่อยทำการผัดกันครับ ฮะ อ่ะ ดูเหมือนว่ากระทะเราจะร้อนแล้วนะครับ ควันท่วมเลย สิ่งที่ต้องเตรียม เอ่อ อันดับแรกเลยก็คือ พริกกับกระเทียมที่เราตำให้ละเอียดไปสักครู่นี้นะครับ เราใส่ไปก่อนเลยนะครับ แบบนี้ครับ พอเราใส่ไป เราก็คนให้เข้ากันครับ เพื่อไม่ให้พริกกับกระเทียมไหม้นะครับ คนให้เหลืองนิดหน่อยนะครับ คนให้เหลือง นี่ครับ ไฟก็ไฟแรงครับ ไฟแรง เราต้องคนไปด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะไหม้ จากนั้นเราใส่กุ้งกับกระเทียมไปเลย แบบนี้ครับ ระหว่างนี้เราก็ปรุงไปเลยนะครับ นี่ครับ ใส่รสดีลงไปครับ นี่ครับ จากนั้นใส่น้ำตาลทรายลงไป ประมาณนี้ไม่ต้องเยอะครับ ถ้าใครชอบหวานก็ใส่เยอะก็ได้นะ นี่ครับ ใส่ผงชูรส ไปนิดนึง น้ำมันหอยครับ ตามลงไปด้วย น้ำมันหอย พอประมาณครับ แล้วก็คน คนให้เข้ากันก่อนครับ เพราะว่าไม่ให้มันไหม้ครับ เพราะผมใช้ไฟแรงครับ ผมเลยต้องคนมันบ่อยๆครับ จากนั้นใส่ซีอิ๊วขาว นี่ครับ ใส่ไปซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วก็ซอสฝาเขียวใส่ไปนิดนึงครับ จากนั้นคนให้เข้ากันเลยครับ เมื่อเข้ากันแล้วก็ใส่กะเพราเลยครับผม แต่ชิมก่อนครับ พอรสชาติได้ก็โอเคครับ รสชาติได้แล้ว จากนั้นใส่กระเพรา นี่ครับ ใส่กระเพราลงไป คนกระเพราให้เข้ากันครับ กับกุ้งกับปลาหมึก นี่ครับ นี่ครับ ถ้าใครอยากให้มีน้ำเยอะๆครับ ก็ใส่น้ำลงไปครับ ถ้าน้ำมันน้อยลงไป ถ้ามันน้ำมันน้อยเกินก็ใส่น้ำลงไปครับ แต่ของผมใส่ไปแบบพอประมาณครับ เพื่อมันแบบดูขลุกขลิกหน่อยครับน้ำ แต่ถ้าใครอยากแบบน้ำเยอะๆแบบเอาไว้คลุกกับข้าวก็เยอะๆหน่อยก็ได้นะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ โอเคครับ รู้สึกจะได้แล้ว ปิดไฟเลยครับ เสร็จแล้วครับ นี่ครับผัดกระเพราทะเล สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาดูนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับผมด้วยนะครับ ช่องTIDBOY เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ผมขอลาไปก่อนนะครับ นี่ครับฝาก นี่นะครับอาหารที่ผมกระทำให้ท่านผู้ชมได้ได้ดูกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ